หุ้นตัวหนึ่งที่จะ listed เป็น IPO ในวันพรุ่งนี้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ ก็คือชื่อบริษัท Meb Corporation หรือ Meb นั่นเอง เอ็ม อี บี นะครับ ก็ถือเป็นแพลตฟอร์มอ่าอ่านหนังสือออนไลน์นะที่ที่กำลังจะจะเข้าตลาดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปตามข้อมูลคร่าวๆกันก่อนนะครับ คือตัว Meb เนี่ยเขา IPO มา เจ็ดสิบห้า ล้านหุ้นนะครับ ราคา ยี่สิบแปดจุดห้า บาท ซึ่งคิดเป็น พี อี เนี่ยประมาณสัก ยี่สิบหก เท่านะครับ ก็ไม่ได้ถูกไม่ได้แพงนะ
อืม
พี อี ยี่สิบหก เท่าเนี่ยก็เอา หนึ่งร้อย นะครับแล้วหารด้วย ยี่สิบหก ได้ earn earning yield ประมาณ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็พรุ่งนี้เขา IPO เข้าในตลาด เอ็ม เอ ไอ นะ ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์หนังสือเบอร์หนึ่งของไทยนะครับ แล้วก็เงินที่ได้จาก IPO รอบนี้ประมาณ สองพัน กว่าล้านนะครับ เห็นเขาบอกว่าจะเอาไปขยายธุรกิจแล้วก็ทำคอนเทนต์ในต่างประเทศนะครับ
อืม
ผู้ถือหุ้นใหญ่ ในของตัว Meb เนี่ยนะครับ ก่อนที่เข้าตลาดเนี่ยคือ บี ทู เอส บี ทู เอส เนี่ยถือประมาณ
ค่ะ
ห้าสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งอย่าลืมนะว่าคนที่ถือ บี ทู เอส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ซี อาร์ ซี หรือว่า Central Retail นั่นเองนะครับ
อา
เพราะฉะนั้นตัว Meb เนี่ยก็เหมือนเหมือนเป็นบริษัทเป็นบริษัทในเครือบริษัทลูกอีกทีหนึ่งของตัว ซี อาร์ ซี หรือว่า Central นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวธุรกิจเขาเนี่ยก็แบ่งเป็นแพลตฟอร์ม e-book สองอันหลักๆ ไม่แน่ใจคุณผู้ฟังเคยใช้หรือเปล่านะ คือเขาจะมีตัว Meb นะครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการขายหนังสือออนไลน์ กับอีกตัวหนึ่งชื่อ Read a Write
Read a Write
อ่า ซึ่งซึ่งตัวนี้เนี่ยเอ่อ Write Write นี่คือตัวตัวเขียนเนาะ ก็คือ Read ก็คือตัวอ่าน เพราะฉะนั้นมันเหมือนว่าเป็นการเป็นสถานที่ที่นักเขียนกับนักอ่านมาเจอกันนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย
ค่ะเป็นคอมมิวนิตี อา
เออ ก็จะเป็นนิยายกับการ์ตูนนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วสัดส่วนรายได้ของ Read a Write เนี่ยไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้น contribution ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆของของธุรกิจเนี่ยอยู่ที่ Meb เลยนะครับ พาไปดูรายได้นิดนึงนะ รายได้เขาเนี่ยปี หกสาม เนี่ยรายได้ประมาณพันล้านนะครับ กำไรสุทธิ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้าน ปี หกสี่ รายได้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้าน กำไรสุทธิ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้าน แล้วก็ปี หกห้า นะครับ รายได้ เก้า เดือนนะ แค่ เก้า เดือนนะ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ล้าน กำไรสุทธิ สองร้อยสี่สิบ ล้าน พี่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากว่า
เยอะมาก
เออ มันเยอะมากถูกนะเอ็ม เรา เรา เราไม่คิดว่าธุรกิจ หนังสือออนไลน์จะรายได้ระดับพันล้าน ตอนแรกพี่คิดว่าระดับ
ค่ะใช่
หลักร้อยใช่ไหม คิดว่าหลักร้อยอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่ได้คิดว่าจะกำไรเยอะขนาดนี้ด้วย เพราะว่าแพลตฟอร์มอื่น ๆ เขาขาดทุนนะพี่เป๊ก
เออจริง อันนี้จริง ใช่เลย แล้วก็อย่าลืมนะ ตัว ตัวกำไรสุทธิเนี่ยประมาณสักสองร้อยกว่าล้าน อันนี้ อันนี้ไม่ ไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปดูธุรกิจอื่นที่อยู่ในตลาดเนี่ยบางทีกำไรน้อยกว่านี้เยอะมากนะ อันนี้คือแบบเป็น เป็น เป็น เป็นความน่าสนใจที่ ที่พี่หยิบมาคุย